สวัสดีคะ่ะวันนี้นะคะก็จะเป็นวันเสาร์เป็นวันหยุดเนาะกลางเดือนตุลาคมแล้วนะคะวันนี้บนเขาแต่ว่าเราก็จะขึ้นไปบนเขาอีกกำลังรองซื้อตัวะะ๋วค่ะซื้อตั๋วจะขึ้นกระเช้าเนาะรอขึ้นกระเช้าค่ะกระเช้าลอยฟ้าขึ้นเขาวันนี้จะปั่นจักรยานก็จะเอาจักรยานนี่แหละขึ้นกระเชา้เชาคนเขาก็มาปันา่นจักรยานกันเต็มไปหมดเลยสวยมากเลยนี่ก็จะเป็นแผนที่นะคะแผนที่บนภูเขา ก็จะเชื่อมเชื่อมต่อๆกันตอนนี้ตรงก็จะเป็นจุดชมดวิวเป็นวิวพอยต์เนี่เขาก็จะมีแบบเขียนบอกแล้วเขาก็จะบอกเป็นเส้นทางว่าเราปั่นจักรยานตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางปั่นจักรยานนะคะดูสิเขาก็จะมีลูกศรบอกคนที่นี่เขาก็ชอบปั่นจักรยานชอบเดิน ชมวิวเนี่เราก็จะขึ้นก็เช้าแบบนี้เนาะที่นี่เขาก็จะเป็นกีฬาอยู่บนเขาเยอะมีมีโรงแรมนะคะอยู่บนเขาแล้วก็มีร้านอาหารนะคะเขาก็จะมีบริการอยู่ข้างบนอันนี้ก็สําหรับคนแบบว่าเล่นลมเนาะเล่นลมแล้วก็นี่นี่นั่ง ก็คือเกี่ยวกับกีฬาหน้าหิมะจักรยานก็จอดเอาไว้ได้เวลากระเช้ามาแล้วนะคะเราก็เอาจักรยานขึ้นมาบนกระเช้าค่ะจ่ายไปคนละ800ค่ะพร้อมกับจักรยานขึ้นกระเช้าก็จะเร็วหน่อยนะคะสะดวกแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะน่าจะประมาณ10กว่านาทีนี่แหละคะ่ะปั่นจักรยานบนเขานะคะดูเขาก็จะมีที่ปั่นให้เรา ขาก็จะมีเส้นทางค่ะให้เราปั่นจักรยานแล้วก็เดินบนเขาได้สวยนะบนเขาสูงเลยมองไปก็มีแต่ภูเขาก็จะมีเส้นทางสำหรับปั่นจักรยานแล้วก็เดินเดินป่าเดินเขาเนี่ยแหละข้างบนธรรมชาติสวยมากตรงนู้นเขาก็เล่นล่ม มองเป็นเพลินเสียงะระฆังที่โบนนะคะจักรยานคนก็มาขับกันเต็มปะมาปั่นกันแล้วก็มีร้านอาหารมีโรงแรมนะคะแล้วก็มีขายของที่ระลึกตัวนี้เขาก็จะมาเล่นกีฬากันหลากหลายกระโดดโล่มบ้างแล้วก็ปั่นจักรยานเดินเขาเดินป่าเป็นช่วงหน้าร้อนค่ะแต่ถ้าช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นกิจกรรมอีกแบบหนึงน่งเนาะสำหรับเล่นหิมะนะคะ ตอนนี้เราก็ปั่นจักรยานมาอยู่ชมวิวอยู่ตรงนี้แล้วค่ะนี่จอดจักรยานแล้วก็ชมวิวตรงนี้ เราก็จะมายืนตรงจุดชมวิวนะคะเราก็จะมองเห็นภูเขาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะมองไปนี่แบบโอ้โหภูเขาไล่ล้อมเต้นไปหมดเลยนะคะนี่ก็จะเป็นทานน้ําแข็งนะคะเราก็จะมองเห็นอยู่ตรงมุมหนึ่งเนาะมันอาจจะเป็นแบบว่าจุดชมวิวหลายๆจุดค่ะแต่ว่าเรามายืนอยู่ตรงจุดนี้เราก็จะเห็นเป็นมุมนี้นะคะเราก็จะเห็นน้ําแข็งก็ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าก็จะเห็นเป็นเทือกเขาเยอะมากๆเลยนะคะลล่ล้อมด้วยเทือกเขาเต้มไปหมดเลยนะเราก็มาอยู่ตรงจุดสูงสุดเลยนะคะของภูเขาเลยนะเนี่ยนักท่องเที่ยวก็ ทยอยกันมาเนาะมายืนตรงจุดชมวิวตรงนี้นะะแล้วค่ะตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่นะคะให้เราแบบว่าดูเนาะเป็นวันหยุดนะคะวันหยุดตรงกับวันเสาร์เนี่แหละส่วนมากพึ่งก็จะอยู่วันเสาร์อาทิตย์นะคะทํางานทั้งสัปดาห์แล้วก็พอมีวันหยุดก็ขึ้นเขาเพราะว่าที่นี่ก็จะมีแต่เป็นป่าเป็นเขาเนาะผู้คนที่นี่เขาก็จะทํากิจกรรมตามสิ่งแวดล้อมที่เขามีค่ะ เพราะว่าที่นี่ภูเขาเยอะเขาก็ต้องไปไปเดินป่าเดินเขานอกจากแบบเขาเข้าเมืองกันแล้วอย่างเงี้ยเนาะก็จะอยู่กับธรรมชาติเยอะนะคะภูเขาล้อมรอบเต็มไปหมดเลยนะเยอะลึกมากเลยนะตรงนี้เหมือนเป็นหน้าผานะคะลึกมากๆเลยอ่ะดูสิแบบมองไม่สุดห่างภูลึกมาก แห่งบ้านนอกดาวเนาะเขาก็จะปลูกแม่ห่างกันแ่ละค่ะดิวนู้นก็จะเป็นข้างล่างอ่ะก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของเป็นเมือง เขาก็จะส่งแบบคล้ายๆกันนะบ้านที่อยู่บนเขาเนาะสวยเนาะนี่เขาก็จะทำรูปทรงสไตล์คล้ายๆกันนะคะแต่ว่าตอนเนี้ยเรามาหยุดอยู่ตรงนี้เขาก็จะเป็นที่ให้ฝึกสำหรับไอาจักรยานนะคะเหมือนจักรยานวิบาก ตรงนี้ด้วยเนี่ยเป็นก้อนหินเขาก็จะทําแบบขีดเอาไว้ด้านหลังก็จะเป็นสะพานให้เราปั่นขึ้นมาบนก้อนหินเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังของก้อนหินนะฝึกปั่นจ้มตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะมาปั่นลงตรงนี้กัน เพิ่งก็ฝึกตรงนี้หลายรอบเหมือนกันนะคะเหมือนเราตกหลุมอากาศแล้วก็ลอยขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเหมือนตัวเรามันมันก็เด้งขึ้นอย่างเงี้ยโอ้โหแบบใจนี่ตกไปถึงตาตุ่มเลยนะเพราะว่าเราต้องวายไงแล้วอีกอย่างโอ้โหแบบทางบนภูเขาก็จะไม่ค่อยราบเรียบเท่าไหร่นะคะก็จะเป็นทางแบบว่าทอรองหดมากๆเลยนะเขาก็จะมีแบบเป็นสนามที่ฝึกฝนค่ะให้กับคนที่เขามากันอย่างเงี้ยมาทดลองแบบมาป่านกันก่อนนะคะก่อนที่จะไปป่านกับเส้นทางจริงๆนะคะ